สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็นะคะหนูชื่อน้องมีนนะคะเพิ่งจะทำ channel นะคะก็ติดตามกันเยอะๆนะคะ วันนี้นะคะหนูจะมารีวิวพัสดุสกุชี่ค่ะ อันนี้นะหนูได้มานานแล้วแต่ว่าหนูเพิ่ง สมัคร YouTube Channel นะคะ เป็นจากน้าหนูนะ เพราะว่าน้าหนูทำเองนะคะ น้าหนุ่มนะไม่ใช่นะแบบอายุ 30 ไม่ใช่นะคะน้าอายุประมาณ 12-13 นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็นะคะ นี่ นะ หนูบอกนะก็เดี๋ยวหนูจะทำ channel เดี๋ยวรีวิวให้ดู ก็นะเลยเขียนมาย้ำว่าถ้ากล้องไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะคะ ถ้ามันมืดไปนะ นี่ thank you นะคะ อย่าลืมรีวิวนะ นี่ที่อยู่นะแต่หมอไม่ใช่ ขอไปที่อยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนึงนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาแกะกันเลย โอ้ย เดี๋ยวหนูขอไปแกะแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ แกะแล้ว ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูของกันโลด เดี๋ยวหนูขอไปตั้งกล้องแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ ตั้งแล้ว เดี๋ยวมาดูของกันเลยค่ะ ก็ข้างในกล่องจะเป็นประมาณนี้นะ พอดีนะหนูขายนะคะ ก็เลยซื้อมาของแถม นี่เดี๋ยวของแถมเดี๋ยวหนูค่อยรีวิวนะ นี่ก็ของแถม นี่คือของแถมไม่ได้สั่งมา เดี๋ยวมา ดูกันเลยค่ะว่าหนูสั่งอะไรมานะคะ ย้ายมุมมาเป็นอีกตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ นี่เป็นโน้ตนะ เดี๋ยวมาดูโน้ตกันก่อนเลยค่ะ อันนี้ก่อน โน้ตขอบคุณมากค่ะที่สั่ง thank you นะคะ นี่ราคาทั้งหมดและรายชื่อทั้งหมดอยู่อีกแผ่นนั้น มีของแถมนะคะน้องมีน โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกแผ่นกันเลย ปังอีทมี1ชิ้น20 บาท ปังแผ่น1ชิ้น30 บาท บัตบัน1ชิ้น25 บาท ซูชิ1ชิ้น20 บาท ปังรวมมิตร1ชิ้น50 บาท วัฟเฟิลเฮลโลคิตตี้1ชิ้น120 บาท รวมทั้งหมด265 บาทนะคะ ค่าส่ง20 บาท รวม280 บาทนะจ๊ะ thank you โอเคค่ะ มาแกะกันโลด อยู่ให้กล้องเลย นะคะ อยู่ในนี้นะ หนูไม่ขายเม็ดนะคะ เพราะว่ามันมีของที่ไม่แท้อยู่ด้วย ซึ่ง เดี๋ยวหนูจะทยอยแบบ ตอนนี้เป็นวันสงกรานต์นะ ก็เลยจะ ยังไม่รับ ยังไม่ไปสั่ง เพราะว่า สงกรานต์หยุดไปรษณีย์3วันนะ เหลือพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ก็ยังค่อยสั่ง นี่นะคะ เป็นของประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาแกะกันเลยค่ะ เอ้ย แกะง่ายมาก โอเค เดี๋ยวไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ได้เป็นปังอินมีนะคะ สีชมพูกับสีฟ้า เดี๋ยวไปดูชิ้นที่2กันเลยค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นที่2หนูคาดว่าน่าจะเป็นปังรวมมิตรนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ปังแผ่น น่าจะเป็นปังรวมมิตรนะ สีเขียวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูชิ้นที่3กันเลยนะคะ 3เป็นปังแผ่นค่ะ สีอาจจะเข้มนะ อุ้ย ขอโทษค่ะ นี่ค่ะ เป็นปังแผ่นค่ะ มันราดท็อปปิ้งเลยนะคะ เป็นช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูชิ้นที่4กันเลยค่ะ อุ้ย 4หนูสั่งเป็นแซนด์วิชค่ะ เอ้ย ซูชิค่ะ เหมือนแซนด์วิชเลย มันเป็นแซนด์วิชนี่นะ สั่งแซนด์วิชไป นุ่มมากนะคะ เดี๋ยวหนูค่อยมาแกะแพ็กเกจให้ดูทีหลังนะ เดี๋ยวไปดูชิ้นที่5กันเลยค่ะ เป็น Hello Kitty ค่ะ วอฟเฟิลนะคะ นี่นะคะ เป็นโบแดงนะคะ แล้วท็อปปิ้ง white choc ค่ะ ไม่ต้องสนใจนะคะ ทำไมเล็บหนูเป็นอย่างนี้ เพราะว่าหนูไปเล่นสงกรานต์มาแล้วก็เล่นแป้งนะคะ เล่นแป้งทาสีเนาะ นะคะ ไม่ค่อย slow นะคะ นุ่มนะ อันนี้นะคะสามารถสั่งซื้อได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูชิ้นสุดท้ายกันเลยค่ะ ชิ้นที่6ค่ะ ชิ้นที่6นะคะ เป็นบัชบันค่ะ เป็นบัชบันหน้าสีนะคะ สีเหลืองนะคะ สโลนิดๆนะคะ อุ้ย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีฝนตก โอเคค่ะ มาดูของแถมกันเลยค่ะ ของแถมชิ้นแรก จะเป็น นี่นะคะ เป็นยางมัด ที่มัดผมนะคะ อยู่ในแพ็กเกจเป็นถุง ถุงนี้นะ ที่จริงถุงนี้หนูก็มีนะ เพราะว่าหนูแบ่งให้นะที่นี่ที่ซื้อของมานะคะ หนูเดี๋ยวท้ายคลิปหนูจะฝากขายลุมแบนด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ก็นี่นะคะเป็น ของแถมอีกอันนึงเป็นมินิปังแผ่น สวยมาก สโลว์ด้วยนะคะ ไปดูชิ้นสุดท้ายกันเลยค่ะ เป็นนี่ค่ะ เซตดินสอค่ะ มีดินสอ2แท่งนะคะ ก็ปากไม้บรรทัดยางลบแล้วก็กรุบเหลาค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูที่หนูขายลุมแบนกันเลยค่ะ โอเคค่ะอยู่ในถุงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าหนูจะขายอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวหนูขอเอาอันนี้ออกไปก่อนแล้วกันนะ โอเคค่ะ อย่างแรกหนูจะขายเป็นอันนี้ค่ะ เป็นยางลุมแบนนะคะ ที่ยังไม่ได้ถักค่ะ ข้างในมีหลายแบบนะคะ มีหลายสีด้วยค่ะ แล้วก็ยางมัดตรงนี้ก็จะเป็นยางลุมแบนค่ะ จะมี7สีนะคะ ทั้งหมด เดี๋ยวหนูจะหยิบออกมาให้ดูแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ จะมีประมาณนี้นะคะ อันแรกเดี๋ยวหนูจะรีวิวให้ดูทีละอันเลยนะคะ อันแรกนะคะจะเป็นยางรัดสี ม่วงม่วงน้ำเงินเข้มนะคะ เดี๋ยวมันจะโฟกัสไหมไม่รู้เนาะ น่าจะไม่นะคะ นี่นะที่หนูบอกว่าหนูมีแบบเดียวกับ อันนี้ นะคะ ก็ไม่เอา ขอโทษด้วยค่ะ อันนี้นะคะ ไปดูอันที่2กันเลยค่ะ 2จะเป็นสีแดงขาวค่ะ สีแดง ขาวนะคะ เดี๋ยวไปดูชิ้นที่3กันเลยค่ะ 3นะคะจะเป็นสีฟ้าขาวค่ะ เดี๋ยวไปดูชิ้นที่4กันเลยค่ะ หมายถึงฟ้าขาวอะไรนี่ก็คือหมายถึงนี่นะคะยางมัดลุมแบนนะ โอเคค่ะ ชิ้นที่4ก็เป็นสีม่วง ขาวค่ะ ค่ะ เป็นสีเขียว สีเขียวเหลืองนะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เป็นสีขอโทษนะคะ เป็นสีเขียวอ่อนขาวค่ะ เดี๋ยวไปดูชิ้นที่6กันเลยค่ะ 6นะคะ จะเป็นสีม่วง ม่วงม่วงอย่างเดียวนะคะ ม่วงอ่อนนะคะ ม่วงอ่อนนะ เหมือนสีของเผือกอะค่ะ เดี๋ยวไปดูชิ้นสุดท้ายกันเลยค่ะ ชิ้นที่7ชิ้นที่7ชิ้นที่7นะคะ เดี๋ยวหนูจะแกะให้ดูค่ะ เป็นสีนี่นะ เป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวเหลืองขาวอะค่ะ นี่สีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะแกะให้ดูนะว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะ มันจะมีหลายสีนะคะ แต่บางถุงอาจจะซ้ำกันนะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม ประมาณนี้นะคะ ก็หนูขอไม่เทออกมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวผม แล้วก็ต่อไปนะคะจะไปดูแบบที่ถักแล้วค่ะ แบบที่ถักแล้วนะคะ มีหลายแบบเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะให้ดูอันแรกค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ หนูขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าถ้าเคยซื้อลูมแบนที่ถักแล้วนะคะ จะได้แถมเป็นลูมแบนยางค่ะ แต่ได้ไปแค่ไม่กี่อันนะคะ ได้ไปแค่5เส้นเท่านั้นนะคะ แต่ละถุงจะไม่มีสีที่ซ้ำกันค่ะ โอเคค่ะ อันนี้จะมีหลายสีนิดนึงนะคะ เป็น นะคะ ราคานะคะ เดี๋ยวหนูจะบอกอีกทีนึงนะคะ หนูจะบอกเลยดีกว่านะคะ อันนี้นะคะเส้นละ 20 บาทเท่านั้นค่ะ หนูลืมไปค่ะ อันนี้นะคะ พวกมัดมัดแบบนี้นะคะยางลูมแบนที่ยังไม่ได้ถักเนี่ยนะคะ ราคาแค่มัดละถุงละ 10 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวไปดูลูมแบนที่ถักและอันที่2กันเลยค่ะ ลูมแบนอันที่2จะเป็นอันเล็กลงมานิดนึงนะคะ อันนี้มีลูมแบนทั้งที่ยังไม่ได้ถักเท่า6อันนะคะ แต่ละอันมันจะไม่เท่ากันค่ะ อันนี้6อันนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูฟ้า แล้วก็น้ำเงินค่ะ สีชมพูฟ้าน้ำเงินนะคะ หนูลืมปักไปค่ะ อันนี้เป็นสีน้ำเงิน ชมพู ม่วงเขียวค่ะ อันนี้เป็นสีฟ้าน้ำเงินขาวนะคะ ชมพูด้วยค่ะ ชมพูขาวค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูลูมแบนแบบลูมแบนที่ถักแล้วแบบที่2 3กันเลยค่ะ ค่ะ เป็นสีชมพู แล้วก็ม่วงอ่อน แล้วก็ม่วงเข้มค่ะ อุ้ย นะคะ แล้วก็ลูมแบนทั้งหมด6อันค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวมัน5อันเนาะ หนูจะลดให้นะคะ เพราะว่าลูมแบนอันที่ถักแล้วเนี่ยมัน2 4 6หนูบอกไปค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้6อันนะ 6อันเท่ากันค่ะ ก็อันนี้เท่ากันหมดเลยนะคะ ลูมแบนที่เป็นยังไม่ได้ถักแบบยางๆแบบนี้นะคะ เท่ากันหมดเลยนะ อันนี้เป็นสีชมพู ม่วงอ่อนและม่วงเข้มค่ะอันละ20เหมือนกันนะคะอันละ20หมดเลยค่ะ ก็ต่อไปไปดูชิ้นที่4กันเลยค่ะ แบบเรืองแสงนะคะ แล้วก็มีจี้ค่ะ อันนี้จะเล็กอีกนิดนึงนะคะ แต่สามารถใส่ได้ค่ะ เพราะมันยืดนะคะ นี่เป็นจี้หัวใจนะคะ สีชมพูขาวค่ะ อันนี้นะคะจะราคาก็เท่าเดิมนะคะ 20 บาทค่ะ ไม่ได้เพิ่มคิดเพิ่มนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูรูมแบนที่ถักแล้วนะคะ ชิ้นที่ 5 กันเลยค่ะ จะใหญ่นิดนึงค่ะ ก็เป็น อันนี้เป็นสีเรืองแสงนะคะ เป็นสีเขียวเหลือง ขาวค่ะ อันนี้จะเป็นแบบเรนโบว์นิดนึงค่ะ มีหลายสี อันนี้ถัก 2 เส้นนะคะ 2 เส้น จะรัดนิดนึงนะคะ อันนี้ ราคาเท่าเดิมค่ะ 20 บาททุกอัน เดี๋ยวไปดูรูมแบนที่ถักแล้วชิ้นสุดท้ายกันเลยค่ะ นี่ค่ะรูมแบนชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสีชมพูขาว ม่วงขาว และแดงขาวค่ะ ค่ะ นี่อันนี้จะเล็กนิดนึงนะคะ แต่สวยมากค่ะ ก็ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นที่เราขายกันที่หนูขายกันเลยค่ะ นี่นะคะเป็นที่สำหรับเอาไว้ใส่ยางถักรุมแบนแล้วก็เกี่ยวขึ้นมานะคะ ก็ขายเป็นอันเดียวเป็นสีชมพู เป็นไม่ใช่สีชมพูสิ เป็นส้มโอโรสนะคะ แต่ในกล้องอาจ จะเห็นเป็นสีชมพูนะคะ ก็ 14 นาทีแล้วนะคะ ก็ คลิปนี้อัดยาวมากนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปแรกนะคะ แล้วก็หนูก็จะแบบพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ถ้า คนไหนอยากให้หนูทำคลิปอะไรก็บอกได้เลยนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ